สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พามาเสิร์ฟความดกของมะเขือเทศสีดาค่ะ นี่คือมะเขือเทศสีดานะคะ ที่ปลูกไว้ที่บ้านเช่าชานเมืองโคราชค่ะกำลังจะสุกเลยค่ะทุกคน จะบอกว่ามะเขือเทศดกมากๆเลยนะคะ บริเวณตรงนี้ปลูกไว้อยู่ที่ 3 ต้นนะคะ ทุกคนดูนะ ดูสิคะแต่ละพวงแต่ละช่อนะคะ ดกมากๆ ดกไปถึงปลายสุดสายสุดปลายเลยนะคะ แล้วก็กำลังสุกอยู่นะทุกคน แต่ไม่รู้ว่าจะเอาไปทำเมนูอะไรดีมะละกอก็ไม่มี แต่ว่ามีหัวโคราบีนะคะ แต่ว่ายังไม่มีเวลาตำเนาะ แต่บอกตรงๆเลยค่ะว่ากินไม่ทันนะคะ บริเวณตรงนี้ปลูกไว้ 3 ต้น แล้วยังมีในกระถางมะนาวอีกนะคะ ที่กำลังจะสุกเหมือนกัน ดูสิคะทุกคนดกมากๆเลยมาเก็บไปกินหน่อยเร็วมามามา ดูสิตรงนั้นก็มีนะคะ มาเก็บไปกินด้วยกันจ้า